สวัสดีค่ะ สวัสดีและสบายดีนะคะ FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเนาะ มาพ้อกับช่องแม่น้องไอติมอีกแล้ว สาวไทยสะใภ้ลาวนะคะ มาพ้อกันยามเที่ยงแล้วล่ะพี่น้อง เมื่อคืนแม่น้องไอติมมันไปกินวันเกิดน้องมาเนาะ ที่ให้เบิ่งต้นคลิปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เด้เนาะ มื้อนี้วันเกิดเพิ่นนั่นครบ 16 ปีพอดีพี่น้อง 16 ขวบ เดือนมิถุนานี่แม่น้องไอติมกะ 26 พี่น้อง ห่างกับแม่น้องไอติมกะ 10 ปีพอดีเนาะ น้องแฝด กำลังอาบน้ำแล้ว เจ้าของวันเกิด พี่ฟ้า พี่แฝด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนนี้พี่ฟ้า คนนี้เป็นเอื้อยนะคะเนาะ น้องไอติม สวัสดีค่ะหน่อย ติม ติมไม่รู้เรื่องเลย พี่ฟ้าเป็นพี่นะคะเนาะ พี่น้ำเป็นน้อง แดดพี่น้อง แดดแดดเบิ่งให้เบิ่งแดด พุ่นนะ แดดจ้าคักตากเสื้อผ้านี่ปกติ2มื้อแห้งเนาะค่ะเนาะ มื้อเดียวแห้ง อะไรติม เมื่อคืนเอาไอติมไปนำเนาะค่ะเนาะใส่รถเข็นเพิ่นก็เล่นข้าวหนึ่งเล่นไปเล่นมาหลับพี่น้อง บ่ได้ไปไสเนาะค่ะ วันเกิดเพิ่นว่าสิพากันนั่นพาเด็กน้อยไปเล่นสวนสัตว์เนาะแต่ว่า ตอนแรกว่าสิไปมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่า ไอติมกำลังหายป่วยเนาะค่ะพี่น้องก็เลยว่าพากันไปสิ้นเดือนดีกว่าเนาะให้เพิ่นหายดีก่อนเนาะค่ะเนาะ ยังเป็นหวัดอยู่ ไปซาฟา ซาฟารีเวิลด์ แม่น้องไอติมเคยไปซาฟากะตั้งแต่สมัยเรียนค่ะไอ โรงเรียนพาไปทัศนศึกษาเนาะ ซาฟารีเวิลด์เป็นสวนสัตว์ เมื่อคืนไปกินอาหารปิ้งย่างเกาหลีบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เขาเจ้าเปิดเพลงเนาะค่ะเนาะมันติดลิขสิทธิ์ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แต่ก็มีคลิปเป่าวันเกิดอยู่ค่ะถ่ายมา เดี๋ยวสิใส่เพลงใส่ เอาใส่เพลงอันนี้เอาเนาะบ่ฮู้สิได้บ่ ย้านแบบว่า เราถ่ายลงแล้วแบบว่ามันผิดกฎชุมชนมันสิ คลิปติดเหลืองติดหยังจั่งซี้นะคะแม่น้อยที่เคยสองเทื่อแล้วเนาะเขาเจ้าว่าถ้าสมมุติว่าฮอดสามเทื่อมันสิช่องปลิวหรือจั่งใด ถ้าช่องปลิวนี่ไห้เลยเดะนี่ บางเทื่อเราลงไปเราเว้าซื่อซื่อจั่งซี้เนาะค่ะ หรือว่าคือจั่งไอ้คลิป แม่น้องไอติมอั่นเว้าเกี่ยวกับพาสปอร์ตเนาะค่ะเนาะ โชว์พาสปอร์ตก็บ่ได้เนาะ ถูกเอาออก ย้านช่องปลิวอยู่นี่ ถ่ายหยังต้องระวังนิดนึงเนาะค่ะเนาะ แม่น้อยไอติมก็บ่ได้รู้แบบว่า เรื่องอิหยังผิดกฎผิดหยังปานใดเนาะค่ะเนาะ พอถ่ายไปมันก็แบบ ผิดกฎชุมชน ผิดกฎ YouTube นั่นล่ะค่ะพี่น้อง พี่เลิฟอาบน้ำออกไปเล่นกับพี่ตะวันแล้วเนาะไปกินเค้กอุ๊ยอะไรเนี่ย ทำไมดิ้นเดียวๆอยู่ตรงนี้ แมลงสาบมาได้ไง ไม่แต่ข้าว อะไรเนี่ยมันจะ เข้าหูเข้าหางไอติมนะ
เอ้ย
เออของผู้ใดอะคูเลเล่ อะคูเลเล่ บ่ได้ไปไสกะแต่งนะคะเนาะ เพื่อแบบว่า ยามแลงในถ่ายคลิปนั้นคลิปนี้นะคะเนาะ อย่างน้อยก็ขอมีคิวแน่เนาะค่ะเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะ ถ้าถ่ายกล้องสดก็คือแบบ
ยืนได้เองแล้ว
คิวบ่มีเนาะเป็นคนบ่มีคิวเนาะค่ะเนาะ นี่ขนาดซักมา2รอบแล้วพี่น้องวาสนา
จะยืนได้เองแล้ว
วาสนาคนบ่มีคิวเนาะ บ่าวลาวฮ้องคิวดก น้องเฟสก็มีคิว แฟนกินข้าวมาแล้วเหรอ ฮะ
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินข้าวมันไก่
วันนี้จะกินเมนูอะไรดีเนาะ คือหาแนวกินยากอย่างพี่น้องเบื่อ ถ้าอยู่บ้านนะแบบกินหยังก็แซ่บอยากเมื่อบ้าน
มามา มา
ผิดแผนเบิดเนาะค่ะเนาะว่าสิกลับบ้านก็คือสิบ่ได้กลับแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่า หาเงินบ่ทันเนาะ
มา
ว่า จังได๋ก็ถ้ามันบ่มีเงินกลับไปก็ บ่ได้แบบว่ามีความสุขเนาะค่ะเนาะ หาเงินให้ได้หลายๆก่อนเนาะจังสิกลับไปเนาะค่ะเนาะ บ่าวลาวเพิ่นก็บ่ทันได้ เคยกลับไปศรีเกษเนาะค่ะเนาะหาเงินกันก่อน ระหว่างเขียนคิ้วเบิ่งไอติมไปก่อน เบิ่งไอติมกับพี่ฟ้าไปก่อน วันนี้16ขวบแล้วนะ
ไปอาบน้ำนอนดีกว่าปะ ไปติ๊บ <coughs> จุ๊บจุ๊บหน่อย
พี่ฟ้าตื่นแต่เช้าไปทำงานนะคะเนาะ
ดูติม
ตื่นตั้งแต่จักโมงพี่ฟ้า
อุตส่าห์ตื่น6 โมง ไปติ๊ม ติมไม่เล่นด้วยไม่คุยด้วยเลยอ๋อ ไหวไหวไหว ทำทำไม มันเจ็บนะ
ติมไม่ได้ใส่กางเกงด้วยนั่นน่ะ
มันเจ็บนะ มันเจ็บนะติม มันเจ็บนะ มันเจ็บ
เขียนคิ้วบ่ตรงนี่หงุดหงิดหงุดหงิด
กิมหัวติมอาบ ทำทำไมล่ะ ทำทำไมล่ะติม วาย มันเจ็บ ไม่เจ็บ คนอะไรไม่น่ารัก
เขียนคิ้วบ่ค่อยอันนี้เลย คนบ่มีคิ้ว
อ่ะกอดกอดกอด
คนบ่มีคิ้วนี่ยากแฮงยากแฮงยามเขียนคิ้วนี่
กอดกันหน่อย เฮ้ย ไป ไปแล้วขอยืมไปตีเล่นกันเนาะ เดี๋ยวมาจุ๊บใหม่นะ ออกมา ไป ออกเร็ว
ชอบเขียนคิ้วก็เบิดเลย
บ๊ายบาย ออกมาก่อนนะ
เตรียม อะไรลูกอ้าวอ้าวเต้นแล้วอ้าวพี่ฟ้าเอาคนละเล่ไปแล้ว เดี๋ยวเขียนคิ้วก่อนนะคะมันโดน เสร็จแล้วคิ้ว
ติมติม
ระวังหัวชนเด้อ สูงนะคะน้องแฝด
ติมอาบน้ำไหม
ติมอาบแล้ว ติมง่วงเลยยังติม เดี๋ยวสิเอาไอติมนอนเนาะค่ะเพิ่นตื่นแต่โดนแล้ว ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง แดงไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเองเนาะพี่เนาะ แต่งได้เป็นแต่สีเดียวนี่แหละสีอื่นยังแต่งบ่เป็น แม่น้องไอติมเคยมีหมวย ที่เพิ่นแบบว่าเฮ็ดงานอยู่ในอีฟนะคะ อะไรลูก หึ อะไร เฮ็ดงานอยู่ในอีฟแอนบอยเนาะ เขาเจ้าก็มีเรียนแต่งหน้านะคะเนาะ เพราะว่าขายเครื่องสำอาง เพิ่นก็สอนแม่น้องไอติมอยู่เลย สอนแต่งหน้า บ่ได้อยากสิจำค่ะ สอนแล้วก็ลืม เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แป๊บนึง ปัดแก้มก่อน แต่งตัวเอาลูกนอนต่อ ชีวิตแม่ลูกอ่อน ชีวิตแม่ลูกอ่อนวนเวียนอยู่แบบนี้แหละค่ะ พี่น้อง มันก็อยากสิจำเจแน่เนาะ บ่ฮู้สิถ่ายอิหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ก็ถ่ายไปเรื่อยแหละ เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่กะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นตาเบิ่งแหน่บ่เป็นตาเบิ่งแหน่ก็เบิ่งนะคะเนาะ พอได้เป็นหมู่กันนะพี่น้อง พอได้แบบว่า คุยกันยามแบบว่า คุยกันยามแบบว่าเหงาๆเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ไปตอบคอมเมนต์พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน คือเขาว่า คอมเมนต์บอกกันได้เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นการไม่เหงา สำหรับแม่ลูกอ่อน ใช่ไหมอ้วน อ้าวลิปแม่อันนึงหายไปไหน มาเล่นแต่อันนี้แม่ละขาดเบิดขาดเบิด โอ้ยนั่งอันนี้เอาไป ติ่มอ้วนเนี่ย ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน ใส่ละใส่ละ รีบกระฮักเบิดละ เสร็จแล้วติม พอมีคิวนะคะพอเบิ่งได้ เคยัง ไปนอนยัง เอ้า โอ้ยพี่เนาะเฮ็ดหยังนั่นน่ะอ่ะมึงได้เต้นโชว์เบิ่งอ่ะเต็ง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  โอเคค่ะพี่น้องแม่น้องไอติมกะสิขอโตลาไปก่อนนะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องไอติมแม่เด้อเนาะค่ะเนาะมาพอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย